หากใครที่ได้อ่าน Chainsaw Man ก็น่าจะรู้ว่าอาจารย์ฟูจิโมโตะนั้นชื่นชอบในการดูหนังเอามากๆ ซึ่งหลายๆฉากในมังงะของอาจารย์แกเองเนี่ยก็มีการนำฉากในหนังมาใส่ให้คนอ่านเห็นอยู่ตลอด และในฉบับอนิเมะเองเนี่ยทีมงานก็ไม่วายที่จะหยิบส่วนนั้นมาด้วยทำให้ OP ของ Chainsaw Man นั้นเต็มไปด้วย Easter egg จากหนังเต็มไปหมด ซึ่งจะมีฉากไหนเรื่องอะไรกันบ้างเนี่ยเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มากันที่ซีนแรกกับภาพฝาผนังที่อยู่หลังเดนจิโดยภาพนี้นั้นมีชื่อภาพว่า Dante Divine Comedy ซึ่งเป็นภาพบทกลอนของนักกวีชาวอิตาลีที่มีชื่อว่าดันเต้อาริเกรี ซีนต่อมาจะเป็นซีนที่เหล่าตัวละครเอกนั้นเดินอยู่กลางถนน โดยซีนนี้เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Reservoir Dogs ของผู้กำกับควินติน ทารันติโน ซีนต่อมาก็จะเป็นซีนที่ตัวของเดนจินั้นกอดตัวของโปจิตะเอาไว้ โดยซีนนี้เนี่ยก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง The Texas Chainsaw ของผู้กำกับโทบ ฮูเปอร์ ส่วนฉากที่คิชิเบะเล็งปืนมานั้นก็ได้รับ inspire มาจากเรื่อง Pulp Fiction ของผู้กำกับควินติน ทารันติโน ฉากต่อมาก็เป็นฉากที่เชนซอว์แมนปะทะกับคาตานะ โดยฉากนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะคุ้นตากับตัวของบ่อน้ำเป็นอย่างแน่นอน เพราะฉากนี้นั้นได้รับ inspire มาจากเรื่องซาดาโกะ vs คายาโกะของผู้กำกับโคจิ ชิราอิชิ ต่อมาเป็นฉากที่ตัวของปีศาจพลังทำลายกำลังใส่รองเท้าอยู่บนเตียง โดยฉากนี้นั้นก็ได้ inspire มาจากหนังเรื่อง No Country for Old Men ของผู้กำกับอีธานโคเอน และฉากต่อมากับฉากบนรถของอากิและเดนจิ โดยฉากนี้นั้นก็ได้ inspire มาจากหนังเรื่อง Once Upon a Time in Hollywood ของผู้กำกับควินติน ทารันติโนอีกแล้ว ส่วนฉากที่โคเบนิขึ้นมาบนโต๊ะนั้นก็ได้ ref มาจากหนังเรื่อง Attack of the Killer Tomatoes ของผู้กำกับจอห์นเดเบโรฉากต่อมาก็จะเป็นฉากที่ตัวของเดนจิกลัวและตัวของพาวเวอร์ที่กำลังหลอกเดนจิอยู่ด้านหลัง โดยฉากนี้เนี่ยก็ได้ ref มาจากหนังเรื่อง The Joyo Red ของผู้กำกับฮิเดโอะ นาคาตะ ฉากต่อมากับฉากนั่งเหงาของปีศาจเทวดา โดยฉากนี้ได้ ref มาจากหนังเรื่อง Jacob's Ladder ของผู้กำกับเอเดรียนลินฉากต่อมากับฉากของอากิและฮิมิโนะโดยฉากนี้เนี่ยได้ ref มาจากหนังเรื่อง Constantine ของผู้กำกับฟรานซิส วอร์เรน ฉากต่อมาเป็นฉากในโรงหนัง ซึ่งฉากนี้นั้นผมคิดว่าได้ ref มาจากตัวของมังงะอาจารย์เอง อย่างตอนที่เดนจิเดทกับคุณมาคิมะ หรือไม่ก็ใส่มาแค่บอกว่าอาจารย์ชอบหนัง ซีนต่อมาก็เป็นซีนที่ตัวของเดนจินั้นเช็ดลูกโบลิ่งอย่างเมามัน โดยซีนนี้เนี่ยก็ได้ ref มาจากหนังเรื่อง The Big Lebowski ของผู้กำกับอีธานโคเอน ซีนต่อมาไม่ใช่ compose แต่เป็นฟอนต์คำว่า power ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากฟอนต์ Thor Love and Thunder ฉากต่อมากับฉากที่เชนซอว์แมนพุ่งออกมาจากปีศาจอีกตัวหนึ่ง โดยฉากนี้นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากอนิเมะในตำนานอย่าง Neon Genesis Evangelion ในปี 1995 ของผู้กำกับอันโนะ ฮิเดอากิฉากต่อมาเป็นฉากที่ลูกบอลยักษ์กลิ้งไปในท้องถนน โดยฉากนี้นั้นได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังเรื่อง Fight Club ของผู้กำกับเดวิดฟิชเชอร์ ต่อมากับฉากระเบิดสุดเท่ โดยฉากนี้เนี่ยก็เป็นฉากที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวของอาจารย์เอง กับคำโพสต์อย่างนี้ที่แฟนๆเรียกกันว่า Fujimoto Explosion นั่นเองนะครับ ซีนต่อมาเนี่ยก็เป็นซีนที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพ Perspective นั่นเองนะครับ ซีนต่อมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากไหนนะครับผม แต่ที่เรารู้คือผมชอบมาก พี่เต้นมันมากเลยฮะ และซีนสุดท้ายครับผมกับซีนท่าเต้นของ Power และกับ Denji ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมิกกี้เมาส์อย่างแน่นอนครับผมกับท่าเต้น Hot Dog หรือเจ๊งแจ๋วในบ้านเรานั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับตัวของ Easter Egg หรือ Reference อะไรต่างๆ ที่ใส่มาในตัวของ OP Chainsaw Man ที่ผมแล้วก็ชาวเน็ตหาเจอนั่นเองนะครับผมใครที่มีความคิดเห็นยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและเราเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบุย